สวัสดีครับนักเรียน ระดับชั้นม.6 โรงเรียนประสาทรัฐประชากิจครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็น คลิปวิดีโอ ขึ้นบทใหม่นะครับเป็นบทที่ 11 เรื่องการหมุนเวียนของอากาศบนโลก นะ จาก บทที่ 10 ซึ่งครูได้สอนนักเรียนไปว่า สมดุลของพลังงานของโลกนะโลกเราอ่ะได้รับแสงได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ส่องมายังโลก แล้วบรรยากาศเมฆหรือว่าละอองลอยหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ปัจจัยต่างๆของโลกทำให้พลังงานที่ส่องเข้ามา ถูก ส่งกลับขึ้นไปนะแล้วทำให้โลกของเรานะครับก็เกิดการสมดุลคือกลางวันก็ไม่ร้อนเกินไป แล้วก็กลางคืนก็ไม่เย็นจนเกินไปนะครับทีนี้ ในสัปดาห์นี้นะครับในบทนี้เราจะได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ การหมุนเวียนของอากาศของโลก นะฮะว่า ปัจจัยอะไรที่ทำให้อากาศของโลกมันมีการ หมุนเวียนเปลี่ยนไปนะฮะจุดประสงค์ก็คือ มันมีแรงอะไรเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของอากาศ แล้วอากาศมันเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะครับ แล้วบริเวณต่างๆของโลกมีลักษณะการหมุนเวียนอากาศอย่างไรมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือการหมุนเวียนของอากาศส่งผลต่อลมฟ้าอากาศและอุณหภูมิอากาศอย่างไร พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเราก็จะมาเรียนวิชาอุตุนิยมวิทยากันหน่อยๆนึงนะครับเอาละครับเริ่มเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นักเรียนครับพื้นผิวอากาศของโลกเราเนี่ยนะครับมันมีสภาพบริเวณที่แตกต่างกัน นะครับมีสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันนะฮะบางบริเวณก็มีอากาศหนาวมีหิมะปกคลุม บางบริเวณก็ มีความชื้นมาก นะครับ เป็นป่านะแต่บางบริเวณก็แห้งแล้งเป็นทะเลทราย แล้วทำไมนะครับแต่ละบริเวณของโลกเนี่ย นะครับจึงมี ลมฟ้าอากาศและภูมิอากาศแตกต่างกัน นะอันนี้เป็นคำถามนะครับให้ดูภาพประกอบ เราจะมาเริ่มคำตอบแรกก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปตอบว่าทำไมเราก็มาเรียนเรื่องการเคลื่อนที่ นะครับและก็การหมุนเวียนของอากาศ นะครับ นักเรียนครับในวิชาวิทยาศาสตร์ของเรานะครับ วัตถุใดก็ตามที่มีการเคลื่อนที่ ก็เพราะว่ามันมีแรงลับมากระทำ นะต้องมีแรงมากระทำสิมันถึงเคลื่อนที่ใช่ไหมครับ อากาศก็เช่นเดียวกันครับ นักเรียนครับ อากาศมันจะเคลื่อนที่นะฮะ มันก็ต้องมีอะไรครับนักเรียนครับ มันต้องมีแรง ใช่ไหมครับ อากาศมันจะเคลื่อนที่ นะครับมันก็ต้องมีแรง มากระทำเราเรียกว่าแรงลับแรงลับก็คืออาจจะมีหลายแรงไงมากระทำ นะครับ แล้วแรงเหล่านั้นน่ะมันมาจากไหน นะครับ นะเพราะแรงจากนั้นมาจากไหนก็ มันเกิดจากอะไรก็คือหัวข้อที่ 8.11 นะครับ คือ นะครับความรู้ก็คือว่าอย่างนี้ครับ ถ้านะครับ นะฮะ ถ้าอุณหภูมิ นะถ้าอุณหภูมิ ของอากาศ นะฮะ ระหว่าง สองแหล่ง ที่ แตกต่างกัน นะครับ มันจะ ส่งผล ให้ นะเกิด ความแตกต่างครับ ของ ความกดอากาศ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ มี บริเวณสองบริเวณที่มีอุณหภูมิต่างกัน ความกดอากาศก็จะต่างกันเมื่อความกดอากาศต่างกัน มันก็จะเกิดแรงกระทำ ต่ออากาศเมื่อเกิดแรงกระทำต่ออากาศ แน่นอนครับมันก็จะเกิด นะ เกิด แรงนะครับกระทำ เมื่อเกิดแรงกระทำอากาศก็เลยเกิดการไหมครับเคลื่อนที่ นะอันนี้เกิดจากความกดอากาศ นอกจากแรงที่เกิดจากความกดอากาศแล้ว ยังเกิดจากแรงก็ยังมีเกิดจากการหมุนด้วยนะครับ การหมุนของโลกครับ แรงที่เกิดจากการหมุนของโลกหมุนรอบตัวเองนะครับ ยังมีอีกครับยังมีแรงอีกแรงหนึ่งเขาเรียกว่าแรงสู่ศูนย์กลาง นะครับที่กระทำต่ออากาศครับ ยังมีอีกแรงหนึ่งครับนักเรียนครับ เรียกว่าแรงเสียดทาน นะครับเรียกว่าแรงเสียดทาน ทั้งหมดเนี่ย 1แรงที่เกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศ 2เกิดจากการหมุนของโลก3แรงสู่ศูนย์กลาง4แรงเสียดทานทั้งหมดนี้ทำให้เกิดอากาศเคลื่อนที่เมื่ออากาศเคลื่อนที่เกิดอะไรขึ้นมาครับก็เกิดลมไงครับนักเรียนครับ เกิดลมมรสุมเกิดลมโอ้โหสารพัดลมนะที่เราเรียนมาสมัยม.ต้นด้วยนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะได้ศึกษาเรื่องแรงที่เกิดจากความกดอากาศ ส่งผลให้เกิดการเคลื่อนที่และ จากการหมุนของโลกนะครับเราจะเรียน2แรงกันในคลิปนี้นะครับ โอเคครับไปเลยนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องความกดอากาศ นะฮะความกดอากาศนะฮะ ความกดอากาศหมายถึงอะไรนะครับ ความกดอากาศนะฮะ เราก็เรียกอย่างเดียวกันว่าความดันนั่นแหละครับ ความดันคืออะไรครับ ความดันก็คือ แรงนะครับที่ อากาศนะครับ แรงที่อากาศ กระทำ ตั้งฉาก นะครับ ต่อพื้นที่ กระทำตั้งฉากต่อพื้นที่เราเรียกว่าความกดอากาศ เอาง่ายๆนักเรียนครับขณะนี้นะครับ มันมีอากาศอยู่บนกระดาษ อากาศมีแต่เรามองไม่เห็นนะครับอากาศก็จะมีแรงกดลงไปก็ตรงบริเวณนี้ก็เลยเกิดแรงกดอากาศ นะครับเขาเลยเรียกว่าความกดอากาศ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าความดันอากาศ นะครับ โอเคไหมครับ ทีนี้ ถ้าบริเวณใดก็ตาม นะฮะ ที่มี อากาศมากๆนะครับ ก็แปลว่าบริเวณนั้นมีความกดอากาศสูง นะยกตัวอย่างเช่นนี้อาจารย์วาดโลกนะครับ ที่ผิวโลกเนี่ย มีมวลอากาศมาก อากาศก็จะมีแรงหรือมีน้ำหนักกดลงบนพื้นโลก เพราะฉะนั้นบริเวณไหนที่มีอากาศมาก มีมวลมากนะครับ บริเวณนั้นก็จะมีความกดอากาศสูงฟังไว้ให้ดีนะครับ แต่ถ้าบริเวณไหนก็ตามที่ สูงสูงขึ้นไปนะครับ อากาศมีมวลน้อยนะครับ อย่างนี้นะครับความกดอากาศก็จะต่ำบริเวณไหนที่มีความกดอากาศสูงเขาเรียกว่า high pressure area เขาเรียกว่าใช้ตัว H บริเวณไหนที่มีความกดอากาศต่ำเขาเรียกว่าตัว L ใช้ตัว L แทนคือ low นั่นเองนะครับ โอเครู้เรื่องนะครับแล้วความกดอากาศสูงความกดอากาศต่ำ เอามาอีกรอบหนึ่งนะครับความกดอากาศสูงคือบริเวณที่มีอากาศเยอะๆเช่นผิวโลก บริเวณไหนที่มีความกดอากาศต่ำคือบริเวณที่มีอากาศน้อยๆเช่นบริเวณสูงๆขึ้นไป แล้ว ความกดอากาศ เกิดจากอะไร ได้อีกครับ เอาละครับนักเรียนครับมาพิจารณารูปนี้ นะครับ รูปนี้คือพื้นผิวโลกอย่างที่ครูพูดนะครับ ข้างตรงนี้บริเวณคือใกล้พื้นผิวโลก ใกล้พื้นผิวโลกนะครับอากาศมีเยอะใช่ไหมครับ ความดันก็เยอะนะครับแต่ผิวโลกที่เราดูในภาพนี้เป็นผิวโลกที่มีอุณหภูมิเท่ากันทั้งซ้ายและขวา นะครับเพราะฉะนั้นความดันซ้ายและขวาเท่ากัน ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันคืออะไรนะครับ ตัวนี้มันคือหน่วยความกดอากาศนะครับ หน่วยความกดอากาศ PA นะครับมาจากคำว่า Pascal นะครับ PA มาจากคำว่า Pascal นะครับ เป็นหน่วยความกดอากาศส่วน H ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์แทนตัวเลขซึ่ง H มาจากคำว่า เฮกโตนะครับ ซึ่งแปลว่า100นะเพราะฉะนั้นความกดอากาศที่เขียนว่า 1,000 HPA ก็คือ 1,000 คูณ 100 นะครับมีหน่วยเป็น พาสคัลหรือมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะครับ นี่คือหน่วยความกดอากาศนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ต้องการให้นักเรียนดูก็คือว่า บริเวณที่พื้นผิวมีหน่วยเป็นพันทั้งซ้ายและขวาบริเวณข้างบนสูงขึ้นไปอีกหน่อยนึงความกดอากาศก็ลดลงแต่ก็เท่ากันในระดับความสูงเดียวกันคือ 900 HPA กับ 900 HPA นะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของความกดอากาศของบริเวณลดลงตามระดับความสูง ด้วยอัตราที่เท่ากัน นะครับ ดังนั้นที่ระดับเดียวกันจึงไม่เกิดการเคลื่อนที่ของอากาศ อันนี้คือง่ายๆเลยนะครับก็คือพื้นดินมีอุณหภูมิเท่ากันทีนี้ หากพื้นผิวโลกนะมีอุณหภูมิต่างกันนะภาพนี้ นะ สีมันก็เลยบอกอุณหภูมิเลยนะครับบริเวณพื้นดินที่อุณหภูมิสูงคือฝั่งขวา บริเวณพื้นดินอุณหภูมิต่ำคือฝั่งซ้าย สีเย็นๆหน่อยเขียวๆหน่อยนะครับ บริเวณที่มีอุณหภูมิสูง นักเรียนครับ อากาศมันเกิดการขยายตัวนะฮะ นักเรียนม.6 ที่เคยทำบอลลูนก็จะรู้นะครับว่าการทำบอลลูนอากาศร้อนเมื่ออากาศร้อนมันจะขยายตัวพอมันขยายตัวมันไปไหนครับนักเรียนครับมันก็ลอยขึ้นสู่ข้างบน นะครับมันลอยขึ้นสู่ข้างบนเมื่ออากาศลอยขึ้นสู่ข้างบนนะครับ ความดันเนี่ยเมื่อเทียบกับบริเวณอากาศเย็นด้านซ้ายความดันมันต่ำกว่า เข้าใจไหมครับความดันมันต่ำกว่า เมื่อความดันมันต่ำกว่า มันลอยขึ้นไปใช่ไหมครับมันลอยขึ้นไปอากาศที่บริเวณความดันต่ำกว่า หรือความกดต่ำกว่า นะฮะ ขอโทษอากาศที่บริเวณความอุณหภูมิต่ำกว่าซึ่งจะมีความดันมากมันก็จะลอยมาแทนที่เพราะฉะนั้นมันเกิดแรงดันจากบริเวณ อุณหภูมิต่ำไปหาบริเวณอุณหภูมิสูงความรู้ก็คือบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงความกดต่ำชัดไหมครับบริเวณอุณหภูมิสูงคือพูดง่ายๆบริเวณอากาศร้อน ความกดมันต่ำเพราะอะไรความกดมันต่ำเพราะอากาศมันลอยหนีไป อากาศน้อยลงความกดเลยต่ำนะครับบริเวณเย็นความกดสูงเพราะอากาศมันเยอะมันก็ลอยมาแทนที่มันก็เลยเกิดอากาศเคลื่อนที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าลมนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ เหตุผลคือบริเวณที่มีความกดอากาศ ไม่เท่ากันเกิดจากอุณหภูมิไม่เท่ากัน มันก็เลยเกิดอากาศเคลื่อนที่ นะครับโอเคไหมครับความกดอากาศ สูงคือที่เย็นอากาศจะเคลื่อนที่ไปแทนความกดอากาศต่ำคือที่ร้อน แล้วที่ร้อนก็ขึ้นไป นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับโอเครู้เรื่องนะครับภาพนี้ เอาละครับภาพนี้ยิ่งชัดมากขึ้นครับ เป็นการอธิบายเรื่องการนะครับเคลื่อนที่ของอากาศ หมุนวนแล้วครับคราวนี้นะครับเอาง่ายครับดูซ้ายมือนะครับซ้ายมือบริเวณพื้นดินซ้ายมือมันร้อนใช่ไหมครับ อากาศอุณหภูมิสูงอากาศร้อนอุณหภูมิสูงใช่ไหมครับความกดอากาศต่ำ ความกดอากาศต่ำ อากาศจะลอยขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับเคลื่อนที่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับบริเวณขวามือที่เป็นบริเวณเย็นใช่ไหมครับความกดอากาศสูงไฮความกดอากาศสูง อากาศเย็นความกดอากาศสูงก็จะไหลมาแทนที่ก็จะไหลมาแทนที่นะครับ แต่นะครับข้างบนนี้นะครับ มีอะไรครับข้างบนนะครับ ข้างบนนี่มันอยู่โดนแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับโดนแสงอาทิตย์ เกิดความร้อนครับ ความกดอากาศต่ำครับบริเวณนี้ครับ บริเวณซ้ายมือนะครับอยู่ไกลจากแสงอาทิตย์ครับ ความกดอากาศสูงก็เลยไหลมาแทนที่ครับ เพราะฉะนั้นการไหลของอากาศก็เลยเวียนกันเป็นแบบนี้ครับ อากาศก็เลยไหลวนอย่างนี้ครับนักเรียนครับ เห็นไหมครับ นี่คือการหมุนเวียนของอากาศระหว่างบริเวณที่มีความกดอากาศสูงกับบริเวณที่มีความอากาศต่ำนะครับ โอเคนะ จับได้ไหม อากาศร้อนความกด ต่ำอากาศต่ำความกดสูง โอเคนะ ตัวอย่าง การไหลเวียนของอากาศส่งผล ทำให้เกิดอากาศหมุนอากาศเคลื่อนที่อากาศเคลื่อนที่เราจะเรียกว่าลม ยกตัวอย่าง การไหลเวียนที่เกิดจากความกดอากาศหรืออุณหภูมิไม่เท่ากันก็คือลมบกลมทะเล ลมบกเกิดในเวลา กลางคืนข้างล่างครับภาษาอังกฤษก็เรียกว่า land breeze แปลว่าลมบกส่วนลมทะเลเกิดในเวลากลางวันนะฮะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ในเวลากลางวันพื้นดินมันจะร้อน นะฮะ มันจะรับความร้อนจากดวงอาทิตย์ ทะเลน้ำทะเลยังเย็นอยู่ง่ายๆเลย พื้นดินก็มีความกดอากาศ ต่ำทะเลมีความกดอากาศสูงลมก็เลยพัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง บริเวณพื้น ดินอากาศก็จะลอยขึ้นไปเห็นไหมครับ อากาศจะลอยขึ้นไป นะฮะแล้วก็ไปไหลวนกันแบบนี้นะครับนี่คือการเกิดจากความกดอากาศต่างกันในเวลากลางวันนะครับ ในเวลากลางคืนนะครับ ดินจะเย็นกว่า น้ำทะเล ในทำนองกลับกันใช่ไหมครับเมื่อดินมันเย็นความกดมันก็ สูง เมื่อทะเลมันยังร้อนอยู่ความกดอากาศก็ต่ำอากาศก็จะไหลจากที่เย็นไปที่ร้อนแต่ก็ไหลวนขึ้นไปเป็นวงกลมแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเกิดจากลมบกลมทะเลนะครับ เกิดลมอะไรได้อีกครับ เอาละครับ นักเรียนครับ ครูจะบรรยายไปนะครับบางอันครูก็จดบางอันนักเรียนต้องจดตามคำบรรยายของครูนะครับเพราะครูจะไม่จดทุกตัวอักษรนะครับแต่ครูไม่เป็น PowerPoint เพราะว่า PowerPoint มันอธิบายมันเขียนอะไรไม่ได้นะฮะมันเขียนอะไรไม่ได้ ถ้าจะเขียนแบบนั้นได้คือมันจะต้องใช้เครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับซึ่งต้องแพงมากคือต้อง ซื้อ เขาเรียกว่า iPhone นะครับอ่ะ ต่ออย่านอกเรื่องนะครับ คนที่ทำให้เกิดแรงนี้ชื่อกุสตาฟ กัสปาร์ คอริออสนะครับชื่อนามสกุลเนี่ย รู้ไหมครับลองเดาสิครับเขาเป็นชาวอะไรครับ เขาเป็นชาวฝรั่งเศสครับเป็นนักคณิตศาสตร์และวิศวกรนะฮะที่อธิบายการเคลื่อนที่บนพื้นผิวที่มีการหมุน นะและเป็นรู้จักกันในชื่อแรงคอริออสนะ ความรู้นี่นะครับเรื่องว่าหมุนแล้วแรงเกิดแรงนะครับ ถูกนำไปนะครับใช้ประโยชน์ในด้านอุตุนิยมวิทยาและสมุทรศาสตร์เป็นอย่างมากนะครับ อ้าวทีนี้แรงคอริออสมันสัมพันธ์อะไร นักเรียนครับต่อไปภาพนี้ครับ นักเรียนครับแรงคอริออสเนี่ยนะฮะมันจะมีค่ามากมันจะมีค่าน้อยฟังให้ดีนะครับ แรงคอริออสมันจะขึ้นอยู่กับ ความเร็ว ในการหมุน นะมันจะขึ้นอยู่กับความเร็วในการหมุนครับ ถ้าเร็วมาก แรง คอริออลิสเนี่ยนะครับ ก็จะมาก ถ้า บริเวณนั้นโลกบริเวณนั้นหมุนช้าๆแรงก็จะน้อยครับ แรงมากแรงน้อย นะครับ โลกหมุนไปณที่ต่างๆของโลก นักเรียนคิดว่า มีความเร็วเท่ากันไหม มีความเร็วเท่ากันไหมนะครับ คำตอบคือไม่ คำถามคืออย่างไร ครับครูก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ แรงโคริออสมันขึ้นอยู่กับความเร็ว ถ้าเร็วมาก แรงก็จะมากตามความเร็วทีนี้เวลาโลกเราหมุน นักเรียนคิดว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันจะมีความเร็วเท่ากันไหม คำตอบคือไม่ครับนักเรียนครับ เนื่องจากบริเวณนี้เขาเรียกบริเวณเส้นอะไรครับ เส้นศูนย์สูตรอันนี้ขั้วโลกเหนือนะครับอันนี้ขั้วโลกใต้เส้นศูนย์สูตรเนี่ยมันเป็นเส้นที่ อนูนที่สุดเนาะยาวที่สุดเพราะฉะนั้น แสดงว่ามันเร็วหรือมันช้าครับถ้าเรายืนอยู่บนเส้นศูนย์สูตรแล้วโลกหมุนไปเทียบกับคนที่ยืนอยู่บนขั้วโลกนักเรียนคิดว่า บริเวณไหนจะเร็วกว่ากันครับ คำตอบคือ เส้นศูนย์สูตรจะช้านักเรียนครับ บริเวณขั้วโลกหรือบริเวณเหนือเส้นศูนย์สูตรหรือใต้เส้นศูนย์สูตร นะครับ มันจะเร็วกว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตรครับนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าแรงคอริออสที่เส้นศูนย์สูตร มันจะต้องน้อยแล้วเวลาเขาวาดเส้นนี้นะครับบนโลกนะครับเส้นนี้เขาเส้นอะไรครับเขาเรียกว่าเส้นอะไรครับเส้นละติจูดใช่ไหมครับอย่างนี้ถ้าสูงขึ้นไปหนึ่งมันจะเป็นองศาองศาองศานะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าละติจูด30 60คำถามคือ ระหว่างละติจูด30ซึ่งอยู่ใกล้เส้นสูตรกับ60ซึ่งอยู่เหนือขึ้นไปนะครับแรงคอริออสที่ไหนมันจะแรงมากกว่ากันครับ มากกว่ากันครับ คำตอบคือยิ่งใกล้ขั้วโลกเท่าไหร่มันยิ่งเร็วครับ ถ้าเรายืนอยู่บนใกล้ขั้วโลกแล้วโลกหมุนนี่เราจะเร็วกว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตร โอเคไหมครับรู้เรื่องไหมครับรู้เรื่องนะครับ ดังนั้นจึงสรุปความรู้ให้นักเรียนทราบว่า นะครับ บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับ นะแรงคอริออสมันจะน้อยเพราะมันหมุนช้า เพราะฉะนั้นโอกาสเกิดพายุหมุน เขตร้อนมันจะน้อย แต่บริเวณเส้นศูนย์สูตร30องศา นะครับ ทิศทางของ ลมหรือการเคลื่อนที่มันจะเบนไปจากเดิมมากกว่าเส้นศูนย์สูตร เพราะมันเร็วกว่าแรงคอริออสมากกว่าลมก็เบนไปมาก ก็จะเกิดการหมุน ของพายุหมุนนะครับ แล้วที่บริเวณ60องศา ใช่ไหมครับนักเรียนบริเวณ60องศาจะมีการเบนไปจากเส้นเดิมมากกว่าเห็นไหมครับ ทิศทางการเคลื่อนที่ของลมจะเบนไปจากเส้นเดิมมากเพราะแรงคอริออสมันมาก นะครับ นี่คือสรุปได้ไหมครับนักเรียนครับ สรุปได้ไหมครับว่าทำไมบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะลมมรสุมมันจึงพายุหมุนเขตร้อนมันจะน้อยพายุหมุนมันไม่ค่อยเกิดบริเวณเส้นศูนย์สูตร พอเหนือขึ้นไปครับมันจะเกิดพายุหมุน หรือข้างล่างลงมาก็ได้จะเกิดพายุหมุนนะครับ โอเคนะรู้เรื่องนะครับเอาละครับสุดท้ายครับนักเรียนครับเห็นไหมครับ25นาทีปกติในคาบปกติมันใช้เวลา2ชั่วโมงครับแต่ครูใช้เวลาแค่25นาทีนักเรียนครับอดทนนะครับ นะฮะ